สวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ชื่ออะไรคะ
เนี่ย
ไม่ค่ะ ชื่ออะไรคะ
นอต
I
ไอ
ear
อี
เอ้ย good good good
ปาปา
Open your mouth.
อะ อะ ปาปา
Open your mouth.
อะ อะ I
เอ้ยไหน
I
ear
อะ
ear
ปาปา
Open your mouth.
อะ อะ เนี่ย
เจ็บหรอ
เนี่ย โดนเนี่ย
โอ้งั้นไม่เป็นไรค่ะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไม่ทำ ไม่ทำ No.
Not
อันไหนนะ
not
No head
head
ใช่ค่ะ Eye อยู่ไหน eye eye
ฮะฮะฮะ
No papa
No papa
Open your mouth.
อะอะอะ I
อันไหน ear
E
Head
H
Shoulder
K R R
Good good Head
Head
Shoulder
Toe
Knee Sugar sugar
No papa
Eating sugar
No papa
Eating rice เอิญเอิญหรือเปล่า
เอิญเนาะ
เอิญหรือเปล่าล่ะ
เอิญ
เอิญหนอ
นี่ใคร
หมา
นี่ใคร เอิญ
ไม่ใช่ค่ะ
น้องเอิญ
น้องเอิญวันนี้มาทำอะไรคะ
เราจะไป
จะไปไหนคะ
I
เอ้ยไหน
I
ear
ฮะ
ear
ฮะ
Chocolate chocolate
นาป้าปา
Eating chocolate
โนป้าปา
Eating light
โนป้าปุ่นไป
ปูไปไหนคะ
นี่มันใครขยะ
เอิญเอิญไง
ขยะ
บอกให้ถ่ายแม่ก็ถ่าย
ออกเงินมือ
ไหนเลือดออก ไหนเลือด
ฮะ
ไหนเลือดคะ
เจ็บ
Eating sugar
ฮะ
Eating sugar
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอิญเอิญหรือเปล่า
เอิญเนาะ
เอิญหรือเปล่าล่ะ
เอิญ
เอิญหนอ
นี่ใคร
หมา
นี่ใคร
เอ้ย ว้าวอะไรช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ปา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 ฮะ
เดี๋ยวหัวฟาดกำแพงค่ะอ่ะ head อยู่ไหน head
这个
ไหน shoulder
这个
shoulder เหรอไหน knee
你
เดี๋ยวเขาเจ็บไม่ทำนะ ห้ามทำเลยนั่นนั่นอืมเดี๋ยวหัวฟาดกำแพงค่ะ
มาให้เลย
ว้าวอะไรช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ปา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 
นี่
นี่
toe
โช
ไลฟ์สดอยู่เว้ย
mouth
เมา
nose
นี่
mouse
ฮะ
mouse
เมา
mouse อยู่ไหน
ฮะเมา
ไหน nose
ฮะ
nose
น็อต
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันไหน eye
ไอ
eye sugar sugar
นอปาปา
eating sugar
นอปาปา
eating chocolate chocolate
นอปาปา
eating chocolate
นอปาปา
eating like
นอปาฮะ
นี่
นี
เอ่อไหน mouth
อ่าอ่าอ่า
เอ้ ย good good head
Head
shoulder
toe
knee eating chocolate
No papa.
eating like
No papa.
open your mouth
Ah ah ah.
Good good head
Head
shoulder
toe
knee nose
Not
อันไหนนะ
not
No head
head.
ใช่ค่ะ eye อยู่ไหน eye น้องเอิญอ้วนเหรอ น้องเอิญอ้วนไหม
No.
No เหรอ อ้วน อ้วน
No.
บอกให้ถ่ายแม่ก็ถ่าย
สวัสดีค่ะ
ออกนอนมือ
เยี่ยมมากเลยจ้า
ไหนเลือดออกไหนเลือด
ฮะ
ไหนเลือดคะ
เจ็บ
Nose
Not
อันไหนนะ
not
No head
head.
ใช่ค่ะ Eye อยู่ไหน eye
Papa.
Open your mouth
Ah ah
ว้าว
ฮะ
เดี๋ยวหัวฟาดกำแพงค่ะอ่ะ head อยู่ไหน head
这个
ไหน shoulder
这个
shoulder เหรอ ไหน knee
你 I
เอ้ยไหน
I
ear
ฮะ
ear
ฮะ
เอิญเอิญอ้วนไหม เอ้า
เอิญ
ไม่ใช่ค่ะ
น้องเอิญ
น้องเอิญวันนี้มาทำอะไรคะ
เอาจะไป
จะไปไหนคะ
นี่นี่
โช
โช
เมา
เมา
โน sugar sugar
น้องป้าป้า
eating sugar
น้องป้าป้า
eating เดี๋ยวเขาเจ็บ ไม่ทำนะ ห้ามทำเลย นั่นนั่นอืม เดี๋ยวหัวฟาดกำแพงค่ะป๊าอยู่ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนคะ อ้าว ป๊าป๊าอยู่ไหน เอีย
อี
เอีย
บุต
เอียหูค่ะ
หู
ใช่ค่ะ อันไหนปาก
ไอ
อันไหนเอีย
อี
Head
เฮ
shoulder
ช
sugar sugar
น้องป้าป้า
eating sugar
น้องป้าป้า
eating น้องเอิญอ้วนเหรอ น้องเอิญอ้วนไหม
No.
No เหรอ อ้วน อ้วน
No. ปุ่นไป
ปูไปไหนคะ
นี่ยังใครขยะ
เอิญเอิญไง
ขยะเอ้ย
แม่ไง
นี่ใคร
หมาน้อย
นี่นี่
โช
โช
เมา
เมา
โนน้องเอิญอ้วนเหรอ น้องเอิญอ้วนไหม
No.
No เหรอ อ้วน อ้วน
No.
บอกให้ถ่ายแม่ก็ถ่าย
สวัสดีค่ะ
ออกนอนมือ
เยี่ยมมากเลยจ้า
ไหนเลือดออกไหนเลือด
ฮะ
ไหนเลือดคะ
เจ็บ
เอิญเอิญอ้วนไหม เอาช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นาป้าป้า
eating chocolate
นาป้าป้า
eating like
นาป้า
nose อยู่ไหน
เมา
อุ้ยอันไหน nose
นี่
mouse
ฮะ
mouse
เมา
mouse อยู่ไหน
ฮะ
mouse
ฮะ
เดี๋ยวหัวฟาดกำแพงค่ะอ่ะ head อยู่ไหน head
这个
ไหน shoulder
这个
shoulder เหรอ ไหน knee
你ปุ่นไป
ปูไปไหนคะ
นี่ใครขยะ
เอิญเอิญไง
ขยะเมา
ไหน nose
ฮะ
nose
นอต
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันไหน eye
ไอ
eye
อะฮะ
เดี๋ยวหัวฟาดกำแพงค่ะอ่ะ head อยู่ไหน head
这个
ไหน shoulder
这个
shoulder เหรอ ไหน knee
你 not
eye
I
ear
E
เอ้ย good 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 nose อยู่ไหน
เมา
อุ้ยเยี่ยมอันไหน nose ไหน
เฮ้ย
อุ้ย
ขยะ
ใครอ่ะ แล้วนี่ใครอ่ะ
น้องเอิญ
น้องเอิญเหรอ nose
not
อันไหนนะ
not
no head
head
ใช่ค่ะ eye อยู่ไหน eye
อ่าอ่าอ่า
เอ้ ย good good head
head
shoulder
toe
knee
เมา
ไหน nose
ฮะ
nose
not.
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันไหน eye